ใครหน้าตาดีที่สุดใน Last City ชาวเมืองจะตอบว่าอะไรกันบ้างไปดูกันเลย คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City คะ
เอ่อ สวัสดีครับ ผมชื่อโทชิโอมิโอยะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่าโอยะครับ เอ่อ ต้องเป็นเพื่อนผมอยู่แล้วครับ แจ็คเดอะริปเปอร์ครับผม
เพราะอะไรเราถึงคิดว่าคุณแจ็คเดอะริปเปอร์คือคนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
ก็เขาหล่อ น่ารัก ตลก แล้วก็คารมดีเป็นเลิศเลยครับ
ระหว่างคุณแจ็คกับคุณ คุณคิดว่าใครหน้าตาดีกว่ากันคะ
ผมอาจจะหล่อมากอย่างกับเทพบุตรนะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่าแจ็คหล่อกว่าผมอยู่นะครับ นิดหนึ่งอาจจะน้อยนิด
แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะ คุณให้คะแนนคุณแจ็คเดอะริปเปอร์เท่าไหร่คะ
เอ่อ ผมให้ สิบเก้า เลยครับ คือที่สุดของผู้ชายแล้วครับ ใครได้เข้าไปเป็นแฟนเนี่ยน่าจะโชคดีมากๆเลยนะครับ
อ้าวแล้วใครที่ได้คุณเป็นแฟนไม่โชคดีบ้างล่ะคะ
อ่า ผมน่าจะไม่มี มีแฟนหรอกครับ เพราะว่าผมคือ bad boy อะครับ ผมต้องอยู่ใช้ชีวิตแบบวิถี bad boy bad boy อะนะ <laughs>
แล้วพอดีมีคนบอกมาค่ะว่าจริงๆแล้วคุณโอยะต่างหากคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City คุณคิดเห็นยังไงบ้างคะ
โอ๊ย เขาก็ซากันไปทั่วนะครับ แต่จริง ๆ ไม่ใช่หรอกครับ ผมอะก็ยังเป็นรองของแจ็ค อดัม แล้วก็เบาคีอยู่อีกเยอะอะครับ
แล้วว่าแต่คุณหน้าตาดีแบบนี้เนี่ยมีใครมาจีบเยอะไหมคะ
เอ่อ ไม่มีเลยครับ ผมอยู่อย่างเหงา ๆ แล้วก็สันโดษมากเลยครับ ผมค่อนข้างที่จะ
โอ้โฮ
เอ่อ เรียกยังไงดีนะ ผมคุยกับผู้หญิงไม่ค่อยเก่งอะครับ
อ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่เราถึงจะมีหวานใจล่ะคะ
เอ่อ ก็คงต้องดูกันไปสักพักนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบผู้หญิงที่อ่อนหวาน เรียบง่าย แล้วก็ผมชอบผู้หญิงที่ติดดินน่ะครับก็คงต้องหากันดูไปสักพัก
อื
ระระยะหนึ่งน่ะ
ม
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องสเปกเลยครับ ขอให้เธอเป็นคนดีก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยรวยเลิศหรูอะไรหรอกครับ ขอแค่เขาจริงใจ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดีกับผมก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว ก็คือที่บ้านเลี้ยงให้ติดดินอยู่แล้วน่ะครับ
ชื่อเปาครับ I have ซี
อะ
พี ยู ครับ
คิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน Last City คะ
อเล็กครับอเล็ก
เพราะอะไรเราถึงคิดว่าเป็นเขาคะ
ก็น่าจะแบบโอเคอะดูเท่ดูอะไรเนี่ยมีเสน่ห์ครับผมชอบ
อ้าวแล้วคุณไม่คิดว่าชื่อลีซออะไรอย่างงี้จะหน้าตาดีบ้างเหรอคะ
อันนั้นน่ะหน้าอันนั้นนะครับหน้าเหี้ยไม่พอสันดานครับ
ฟังไว้นะไม่มีอย่าไปคบคนอย่างนั้นนะลูก
โอเคค่ะ คะแนนเต็มสิบนะคะพี่เปา <laughs> ใจเย็นค่ะคะแนนเต็มสิบค่ะพี่เปา
อย่าเสือก ครับ อย่าเสือกไอสัตว์ ครับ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 ผม
ให้คะแนนคุณอเล็กเท่าไหร่คะ
สิบสองเลยครับ
อ้าวแล้วพี่เปาไม่คิดว่าเราก็หน้าตาดีบ้างเหรอคะ
ผมเหรอครับคิดว่าคิดว่าไม่ครับ
โอ้แต่จริงๆแล้วพี่เปาหน้าตาดีนะคะมีเวลาให้พร้อมที่จะดูแลด้วยแล้วก็ปกป้องคนอื่นได้อีกนะคะ
อ๋อมันมันก็คงถูกต้องครับแต่คงไม่ถูกใจครับ
สวัสดีครับผมชื่ออเล็กนะครับผม
พอดีมีคนบอกมาค่ะว่าคุณคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City เรื่องนี้คิดเห็นยังไงบ้างคะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออันนี้จริงครับอันนี้จริงก็นิดนึงครับนิดนึง
เพราะอะไรเราถึงคิดว่าคำพูดของเขาเป็นความจริง
ผมว่าว่าผมก็มีเสน่ห์อยู่แล้วครับพอมีเสน่ห์ในตัวครับผม
งั้นแปลว่าคุณก็ต้องมีสาวๆมาตามจีบเยอะเลยใช่ไหมคะ
เออก็มีแหละครับแต่สนใจแค่วิโรจน์นะครับ
แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะคุณให้คะแนนหน้าตาตัวเองเท่าไหร่คะ
ผมให้ห้าตัวเองให้ห้า
อ้าวทำไมให้ห้าเองอะคะ
คนอื่นให้สิบ อ๋อยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับให้เปอร์เซ็นต์คนอื่นก่อน
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ อันนี้คุณทำอะไรคะเนี่ย
โอ้ ยากชิบหายแค่แนะนำตัวอีก
สวัสดีครับผมชื่อรีซอร์ไม่ใช่รีแซนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีแฟนแสดงว่าคุณยังไม่มีใครถึงผมไม่ได้รูปหล่อบาดใจแต่ก็ในหัวใจอะ
เย้ คำนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยสัตว์ มึงที่มึงตั้งท่านี่คือมึงเตรียมมุกใช่ไหม
คุณรีซอร์คิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City คะ
อืมยังจะถามได้อีกเหรอครับคุณเจน
ซึ่งไม่ใช่คุณแน่นอนใช่ไหมคะ
เอ้า ต้องเป็นผมอยู่แล้วครับต้องเป็นผมอยู่แล้ว
เพราะอะไรคะเราถึงคิดว่าตัวเองหน้าตาดี
ไม่มีเหตุผลครับจะถามหาเหตุผลไปทำไมครับหน้าตาดีคือหน้าตาดีครับเต็มสิบอืม มันประมวลผลออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้ครับความหล่อของผมเนี่ยครับไม่ว่าจะมุมไหนๆจะมุมเสยมุมข้างมุมเผลอเนี่ยหล่อทุกอนูครับ
พี่ชอปเปอร์ครับ
คุณชอบคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City คะ
ซอพิงครับ
เพราะอะไรคะเราถึงคิดว่าเป็นคุณซอพิงค์
เห็นแล้วตื่นเต้นครับ
แสดงว่าคุณช็อปมีใจให้คุณซอพิงค์เหรอคะ อ่า
<laughs> ผมอยากให้แจ็คมันแบบมาเห็นอะไรเงี้ยครับให้มันอยากฆ่าผมอะไรเงี้ยก็ผมเห็นแจ็คเขาสนใจคุณวิโรจน์อยู่ไงผมก็คิดว่าซอสพิงค์เขาก็ว่างอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าแจ็คเขาชอบวิโรจน์ใช่ไหมก็แปลว่าเขาก็ไม่ชอบซอสพิงค์ถูกไหมล่ะครับอ่าแจ็คเขาทิ้งพิงค์ไปเนี่ยผมก็แค่ทำให้แจ็คเนี่ยกลับมาเป็นปีศาจคนเดิมกลับมาอยู่ในที่ที่เดิมผมกับไอ้แจ็คอะพร้อมเปิดศึกกันอยู่แล้ว
โอเค แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะ คุณให้คะแนนคุณซอพิงค์เท่าไหร่คะ
ให้เก้าเต็มเต็มสิบครับอีกหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ก่อนครับปากดี
อ้าว อ่า
อ่าชื่อพิงค์ค่ะแต่ว่าใครๆชอบเรียกว่าซอพิงค์จากอ่าแก๊งสแลกเกอร์ค่ะหรือตัวย่อคือ เอส แอล จี ค่ะ
คุณซอพิงคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City คะ
เป็นป่าแมนนี่แล้วกันค่ะคนนี้นี่ไปไหนก็หล่อเหลือเกินค่ะ
แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะ คุณซอพิงให้คะแนนป่าเมนนี่เท่าไหร่คะ
ให้สิบเลยค่ะคนนี้
แล้วพอดีเจนได้ข่าวมาค่ะ มีหลายคนเขาบอกว่า เออคุณแจ็คจากแก๊งเดอะริปเปอร์ค่ะ เป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City ต่างหาก คุณซอพิงคิดว่าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
อันนี้น่าจะอยู่อันดับสุดท้ายของประเทศเลยค่ะคือเอาคนกับหมามาเทียบกันไม่ได้
พอดีว่ามีคนบอกมาว่าคุณคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน Last City ค่ะ เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
จริงครับจริง
เพราะอะไรคะคุณถึงคิดว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุด
ถามเพื่อนผมได้ครับ
เพื่อนผมหล่อครับเพื่อนผมหล่อ
หล่อแบบไม่มีคำบรรยายใช่ไหมคะ ก็เลยไม่รู้จะตอบอะไร
ถูกครับหล่อแถมรวยด้วย
โอ้รวยด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้คือที่มาของที่คนเรียกว่าคุณป๋าแมนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับน่าใช่ครับ
แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะ คุณแมนนี่คุณให้คะแนนหน้าตาตัวเองเท่าไหร่คะ
สิบครับสิบ
มีคนบอกมาค่ะว่าจริงๆแล้วคุณแจ็คเดอะริปเปอร์นะคะคือคนที่หน้าตาดีที่สุดคุณคิดว่าไงคะ
แต่เขาบอกว่าคนนั้นเป็นกบนะครับถามใครก็ได้นะเพราะว่าเขาก็บอกเป็นกบหมดเลย
หนูชื่อมิลินครับ อายุสิบสามขวบอ่ะ
คุณคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน Last City คะ
อันนี้น่าจะเป็นมิลินละฮะ ว่ามิลินนั้นเป็นนักธุรกิจสาวพราวเสน่ห์
แล้วก็มีหนุ่มๆมาตามจีบเยอะเลยใช่ไหมคะ
อันนี้แบบเก็บไว้เป็นธุรกิจดีกว่าฮะ
แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะ เราให้คะแนนหน้าตาตัวเองเท่าไหร่คะ
ไม่ร้อยครับ
แล้วคุณมิลินคิดว่าในหัวใจคุณมิลินนี่สามารถมีคนอยู่ในนั้นได้กี่คนคะ
อ๋ น่าจะไม่จำกัดฮะ เพราะว่าหัวใจของมิลินนั้นขยายได้
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเจ้าหญิงแสนสวยเงือกสาวแสนสวยแอเรียลค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่ารำเพยค่ะ
คุณลำเพย คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดในลาซิตี้คะ
มีเยอะมากเลยค่ะช่วยด้วยค่ะ อาจจะเป็นคุณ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 คำผานค่ะ
เพราะอะไรคะเราถึงคิดว่าเป็นคุณคำผาน
เพราะเขาเป็นคนที่ใส่นิสัยดีมากค่ะดิฉันเคยรู้จักกับเขาค่ะ แล้วก็ยังเป็นคนที่เอ่อตลกเฮฮาอีกด้วยนะคะ
แล้วคะแนนเต็มสิบค่ะ คุณให้คะแนนหน้าตาคุณคำผานกี่คะแนนคะ
เต็มล้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบร์ไต่ค่ะ มาจากแก๊งสว่างจ้าค่ะ
คุณแม่ไต่คิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดในลาซิตี้คะ
น่าจะเป็นพี่วิโรธค่ะ
เพราะอะไรคะคุณถึงคิดว่าคุณวิโรธคือคนที่หน้าตาดีที่สุด
เพราะว่าหนุ่มๆลุมล้อมเยอะมากค่ะ แล้วก็หลายๆ คนก็บอกว่าคือพี่วิโรธแกสวย สวย เซ็กซี่
คะแนนเต็มสิบค่ะ คุณให้คะแนนความสวยของคุณวิโรจน์นี่เท่าไหร่คะ
ให้ไปร้อยเลยค่ะ คุณเจน
What's up ยะผมยังบลูทูธเองนะพวก ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ หน้าตาดีใน Last City เหรอ ก็ต้องเพื่อนผมอยู่แล้วนะ ผมขอสองคนได้หรือเปล่าอะ
ได้ค่ะ
โอยะกับอดัมอยู่แล้วอ่ะพวก
อ่าทำไมคุณถึงคิดว่าเขาหน้าตาดี
นะ เพราะว่าพวกผมอยู่กันสี่ห้าคนน่ะ ก็ส่วนลุงเมาคีเขาก็แก่สุดนะนะ ส่วนผมก็โดนล้อว่าหลุดตูดอยู่ประจำผมก็เลยคิดว่าสองคนนั้นน่าจะหล่อที่สุดแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ คะแนนเต็มสิบให้คะแนนหน้าตาเขาเท่าไหร่คะ
ผมให้ไปเลยร้อยเก้าสิบแปดครับพวก
โอ้โหและอีกสองเหลือไว้ไหนคะ ให้คุณนะคะ
อีกสองไม่ผมเหลือไว้ให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นไปอ่ะถ้ามันเต็ม สองร้อย เดี๋ยวเขาจะไม่พัฒนาความหล่อไง
สวัสดีครับผมชื่ออดัมครับ หรือว่าอดัมเอเดอร์สันฮะ
เอาคีเอ็กเซลครับ
โอมเด็กวัดครับ
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดในลาซิตี้คะ
ก็ต้องเป็นพี่แจ็คอยู่แล้วละมั้ง เพราะว่าพี่ผมเนี่ยทั้งพึ่งพาได้ทั้งเก่งยังไงเลย ให้ไปเลยฮะสิบ
อ่ะท่านต่อไปล่ะคะ
เพื่อนผมครับ คุณโอยะครับ น่าจะหล่อที่สุดแล้วครับ เพราะเขามีเสน่ห์ของเขาครับ เวลาเขาแต่งตัวเนี่ยเขาแต่งตัวมีสไตล์มากเลยครับ แล้วก็แต่งตัวนานชิบหายเลย ผมให้พันเลยครับสำหรับคนนี้ครับ
คิดว่าใครคะ
หน้าตาดีที่สุดใน Last City ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อยายวิโรจน์นะครับ เพราะว่าเขาคือคนที่น่านับถือที่สุดในนี้นะครับ เพราะว่าเขารักครอบครัวสุดๆเลยครับให้ล้านเลยครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดในลาซิตี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ